บ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับโปรแกรม kudu ไปจำได้ไหมครับ ก็คืออาทิตย์ที่แล้วเราได้สร้าง map หนึ่งละเราได้สร้าง map แป๊บนึงนะ อันนี้เราสร้าง map เรานักเรียน อันนี้คือ map เรา นี่คือตัวต้นไม้ที่เราสร้างไว้จำได้ไหมทีที่แล้ว ทีนี้เมื่อครั้งที่แล้วมีคนถามว่า คุณครูขานะ ถ้าเราจะลบ map อย่างเงี้ย คุณครูครับ เมื่อเราจะลบ map ทำไง คลิก map จากที่เราต้องคลิกซ้าย เราก็คลิกขวากลับ เห็นไหมครับ ก็คือคลิกขวากลับ คลิกขวา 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 คลิกขวาลบ map ไป คลิกซ้ายเพิ่ม map คลิกขวาลบ map เนาะก็คือถ้าใช้คำสั่งพวกนี้ ถ้าเป็นนูนขึ้นนูนลงเว้าต่ำลงน้ำ จะใส่น้ำเราก็จะคลิกขวากลับคืนโอเคไหม ถ้าคลิกซ้ายก็คือเอา map ก็คือต้องการ map ถ้าคลิกขวาก็ไม่ต้องการ map ทีนี้เสร็จปุ๊บเรามาตะแคงข้างนิดนึงลง kudu เราเนาะ ทีนี้เราคลิกซ้าย kudu คลิกซ้ายให้กรอบสีเหลืองอยู่ตรงนี้ ถ้าเรา double click ไปก็เท่านั้นครับ double click ไม่ได้ เราต้องคลิกแล้วก็กลับมาคลิกกลาง map เอาใหม่นะ คลิกที่ตัว kudu แล้วก็กลับมาคลิกตรงกลาง map ตรงไหนก็ได้ของ map คลิกแล้วก็คือให้มีให้เลือก ทีนี้ตรงนี้ก็คืออุปกรณ์ก็คือเครื่องมือที่เราจะใช้ ไม่ว่าจะเป็น Apple ไม่ว่าจะเป็นตัว kudu ทีนี้เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการใส่ตัวละครเนาะ ให้ตัวละครส่วนใหญ่ครูจะใช้รถตัวนี้นะครับรถตรงนี้ รถตรงนี้ก็คือนักเรียนใส่รถวางรถ ทีนี้เมื่อเวลาคลิกซ้ายเนาะ คลิกซ้ายอย่างเดียวนักเรียน คลิกซ้ายเขยื้อนเสร็จปุ๊บก็อยากเปลี่ยนสีก็ใช้ลูกศรซ้ายขวา ลูกศรบนแป้นพิมพ์ซ้ายขวา อยากได้รถเป็นสีอะไร สมมติว่าสีครูต้องการเป็นรถเป็นสีฟ้า นักเรียนก็สามารถใส่เป็นสีฟ้า รถก็จะอยู่เป็นสีฟ้า โอเคไหม ทีนี้เมื่อนักเรียนกด play ตรงนี้คือกดเริ่มเล่นเนาะ กดเริ่มเล่น กดเริ่มเล่นปุ๊บ ก็คือทุกอย่างก็จะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนโค้ด เราต้องเขียนโค้ดว่ารถคันนี้ให้มันวิ่งยังไง อันดับแรกเราคลิกที่ kudu เหมือนเดิม คลิกขวาที่ตัวละคร ไปที่คำว่าโปรแกรม คำนี้ครับโปรแกรม ถ้าอยากให้รถเล็กรถใหญ่มันมีขนาดไซส์นี่เห็นไหม จำได้ไหมที่ครูสอนบอกว่าให้เอาต้นไม้เล็กลงต้นใหญ่ต้นไม้ใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เลือกไซส์ได้ ทีนี้แต่เราไม่เลือกไซส์เราเลือกโปรแกรม เพราะว่าเราจะเขียนโปรแกรม ทีนี้มันจะมี2คำ when when แปลว่าเมื่อไหร่ do แปลว่าทำ ทีนี้เมื่อนักเรียน when เมื่อนักเรียนใส่แป้นพิมพ์ครูจะสั่งคำสั่งแรกนะครับ ว่าจะให้ตัวละครนี้เดินได้ ทีนี้ภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่า when แปลว่า when แปลว่าเมื่อไหร่เนาะแล้วให้กดคีย์บอร์ดซ้ายขวา ทีนี้ ให้มันทำอะไรให้มัน move คำนี้ ก็หมายความว่า จะแบ่งเป็น2ก้อนซ้ายขวาด้านที่1ด้านซ้าย เราจะสั่งว่าเมื่อนักเรียนกดแป้นพิมพ์เนาะคำว่า when นี่แปลว่าเมื่อไหร่ เมื่อนักเรียนกดแป้นพิมพ์ด้วย ลูกศรซ้ายขวาให้มันทำอะไรเห็นไหม ให้มันทำอะไรหมายความว่าให้มัน move เมื่อครูกดลูกศรซ้ายขวาให้มัน move ให้แสดงให้มัน move เร็วๆ ถ้าจะให้เร็วอีกก็ quick เร็วๆตรงนี้ slow ก็จะเลือกตรงนี้ quick ก็เลือกตรงนี้ก็หมายความว่าในคำสั่งนี้บอกว่าเมื่อนักเรียนกดแป้นพิมพ์ด้วยลูกตัวอักษรนี้ ให้มันทำอะไรคือให้มัน move แบบเร็วๆให้มันวิ่งเร็วๆเนาะอ่ะเสร็จปุ๊บกด ESC ออก ESC คือตัวนี้ นี่ ESC คำนี้กดไม่ใช่เอาเมาส์กดนะ เอากดที่แป้นพิมพ์ตึ๊ด อ่ะแล้วกดเริ่มเล่น เสร็จปุ๊บเขาก็คำสั่งครูว่าอะไรนะเมื่อนักเรียนกดแป้นพิมพ์เมื่อไหร่เมื่อนักเรียนกดแป้นพิมพ์ด้วยลูกศรให้มันทำอะไรเห็นไหมครูหมุนซ้ายหมุนขวา ก็คือสามารถเดินได้ละอ่ะนี่เนี่ยหนึ่งคำสั่ง โอเคไหมนักเรียนก็คือ1ซ้ายขวาหน้าหลัง ก็คือนี่คือการใส่ตัวละครทีนี้เสร็จปุ๊บใส่ตัวละครอย่างอื่นครูก็จะใส่ตัวละครก่อน ใส่ kudu ใส่ตัวรถใส่แอปเปิลใส่พวกนี้ นักเรียนก็คลิกดูปุ๊บมันจะมีเครื่องมือเพิ่มเติม เครื่องมือพวกนี้ก็จะใส่ได้ถ้าไม่เอาก็คลิกขวา คำสั่งก็สั่งให้มีรถ เรือรถดำน้ำอะไรพวกนี้ก็คือแบบที่เป็นน้ำเนาะมีปลา มีปืนยิงอย่างนี้อ่ะมีรถเพิ่มเติม นักเรียนสามารถให้มัน เลือกลงได้ใส่หินใส่บัวใส่ที่มันลอยอยู่บนน้ำเนาะแต่เราไม่มีน้ำเราจะใส่ไม่ได้เอาก้อนหินอ่ะ แล้วก็วางก้อนหินต้องการให้มันใหญ่ก็คลิกขวา แล้วก็เลือกขนาดก็จะใหญ่ขึ้น ปึ๊ดเห็นไหมนักเรียนก็จะได้หินผ่าตัวอันใหญ่ละ โอเคไหมอันนี้คือการใส่ตัวละครในแมป ทีนี้ครูก็เลยแถมเกี่ยวกับการเขียนโค้ดถ้าอันนี้ทบทวนก่อนเดี๋ยวเราอาทิตย์ต่อไปเราจะมีการวิธีการเขียนโค้ดว่าให้มันเดินไปเก็บแอปเปิลให้มันกินให้กินแอปเปิลให้ชนแอปให้เห็นแอปเปิลแล้วกินแอปเปิลได้สกอร์เดี๋ยวครูตรงนี้จะมาสอนอาทิตย์หน้าเนาะทีนี้อันดับแรกเราก็ อย่า ครูก็คือครูจะทบทวนเกี่ยวกับ อย่างสมมติว่าเมื่อกี้นี้ครูเขียนโค้ดไป1อันเนาะก็คือการเดิน คลิกตรงนี้แล้วคลิกขวา วันนี้เดี๋ยวครูจะอันตรงนี้ครูจะสอนซ้ำอีกอาทิตย์หน้า คลิกขวาแล้วก็ตามด้วยโปรแกรม แล้วก็นี่ไงก็คือมี2อันมีเมื่อนักเรียนกดแป้นพิมพ์ when แปลว่าเมื่อไหร่ do แปลว่าทำ เมื่อนักเรียนกดแป้นพิมพ์ ด้วยลูกศรตรงนี้ซ้ายขวาให้มันทำอะไร โอเคไหมก็คืออันนี้คือตัวอย่างเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะสอนอีกทีนึงว่าให้กินแอปเปิลให้ เดินชนเสาแล้วชนะให้กินแอปเปิลได้สกอร์ให้ ให้มันขึ้นเป็น 10 point อะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีกทีเนาะโอเคไหมจ๊ะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะวันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้สวัสดี จบไปเพียงเท่านี้สวัสดีจ้า